นักเตะระดับตำนานที่สร้างภาพจำและเอกลักษณ์ที่ยากจะลืมเลือน ไม่ว่าโลกฟุตบอลจะผ่านไปนานแค่ไหน คนที่ หนึ่ง โรนัลโด อาร์ ไนน์ Step Over นี่คือหนึ่งในสกิลที่ถูกใช้มากที่สุดในเกมสมัยใหม่ แต่ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ทำการสับขาหลอกก้าวข้ามระดับสมบูรณ์แบบของโรนัลโด นาซาริโอได้เลยสักคน เจ้าของหมายเลขเก้าที่ทั้งโลกให้การยอมรับเข้ามาคุกคามยุโรปด้วยสไตล์การเล่นแบบแซมบ้าขนาดแท้ที่เต็มไปด้วยคุณภาพ การโยกสับของเขาไม่ใช่แค่ใช้ขานะครับ แต่มันใช้เกือบทั้งร่างกาย เมื่อโรนัลโดทำให้คุณคิดว่าเขาจะเทไปทางขวา ก็จะใช้เท้ากวาดข้ามบอล แต่ชั่วพริบตาเขาก็โยกไปทางซ้ายและกวาดเท้าข้ามบอลอีกครั้ง ก่อนที่จะทำอย่างนั้นจนคู่ต่อสู้หลงตามเขาไป กระทั่งเขาก็กระชากหายไปด้วยความเร็วของเขาที่ช่วงพีคๆนั้นไม่มีใครหยุดได้เลย แต่มันก็นำมาซึ่งปัญหาเจ็บเข่าเรื้อรังเช่นกัน แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสับขาหลอกของโรนัลโด อาร์ ไนน์ นั้นทรงประสิทธิภาพที่สุด และไม่มีใครจะทำได้อย่างเขาอีกแล้วในโลกใบนี้ คนที่สอง ซินเนดิน ซีดาน รูเล็ต รูเล็ต มาร์เซย ปิโรเอเต้ หรือ spin move คือสิ่งที่คนมากมายเรียกในสิ่งที่ซินเนดิน ซีดานทำจนชำนาญ เขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีสัมผัสแรกอันเนียนตา เทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ และความสำเร็จที่กองเป็นภูเขา ในอดีตท่ารูเล็ตถูกใช้โดยนักเตะหลายต่อหลายคน โดยเฉพาะการินชา และเดียโก้ มาราโดน่า แน่นอนว่าทั้งสองคนก็ระดับตำนานและใช้มันได้ดี แต่มันก็ไม่ได้ดูมีเอกลักษณ์เท่ากับสิ่งที่ซินเนดิน ซีดานทำเอาไว้ การทำท่ารูเล็ตไม่ใช่ว่าจะมาโชว์หมุนก็ได้ทุกจังหวะ มันจะ perfect ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้เข้าหาคุณด้วยความเร็ว และกะเผด็จศึกคุณทันที โดยที่คนเหล่านั้นมักเปิดพื้นที่โดยรอบเอาไว้อย่างไม่รอบคอบ ซีดานจะอาศัยจังหวะเอาเท้าข้างหนึ่งไปหยุดบอลและแตะบอลให้ย้อนหลังลงไปเล็กน้อย และใช้เท้าอีกข้างเขี่ยด้วยฝ่าเท้าเพื่อเปลี่ยนทิศทาง นั่นคือการเล่นที่เหมือนงานศิลปะอันเต็มไปด้วยเวทมนต์ที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจดจำมันได้ดี คนที่สาม จูนิโญ่ แปร์นัมบูกาโน knuckleball